เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกท่าน เข้ามา ก็กดไลค์ให้นะครับ กดแชร์ แล้วก็หลายคนก็ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ไว้ใจกันแล้วก็หลายคนก็โดยเฉพาะขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่นิดนึงนะครับ ก็คือพี่สุชาติธรรมะ พี่นี่ส่งเหรียญเข้ามาให้ครูโด่ง หลายรอบแล้ว ก็เป็นการไว้ใจกันนะครับ แล้วก็ครูโด่งก็โอนเงินไปให้ตามปกติยังไงก็ขอบพระคุณอย่างสูง คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งเคยทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญนี้พศนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็หลายคนก็บอกไม่มีทางที่จะมีราคาหรอกอะไรบ้างสำหรับเหรียญ5 บาท ที่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าเหรียญ5 บาทพระเศียรใหญ่นี่ผลิตมาตั้งแต่ปี 2551 นะครับ จนมาถึง 2560 สำหรับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเหรียญนี้พศนี้ที่ครูโด่งเคยทำคลิปเอาไว้นะครับ กำลังเป็นกระแสแรงมากนะครับ ในขนาดนี้แล้วก็มีการซื้อขายกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ครูโด่งก็เหมือนเดิมแหละอย่างว่าเนาะเราพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมนะครับ ก็คือ ไม่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องใช้ เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องลองประเมินที่ครูโด่งเคยพูดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดู เหรียญ5 บาทพระเศียรใหญ่ปีนี้นะครับ สำหรับปีนี้จะเป็นเหรียญ5 บาทพระเศียรใหญ่ปีพุทธศักราช 2553 ครูโด่งทำคลิปตั้งแต่ยังไม่มีราคานะ ตอนนั้นครูโด่งทำคลิปก็คือ 10 เหรียญที่น่าเก็บสะสม 8 เหรียญที่เก็บเอาไว้ดี มีโอกาสมีราคาเกินหน้าเหรียญ ปี 2553 นะครับจำนวนการผลิตก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ 1,953,000 เหรียญก็เกือบ 2 ล้านเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นี่ครับผมถามว่ามีราคาซื้อขายไหมครับปัจจุบันมีราคาซื้อขายกันนะครับเหรียญนี้ นี่ครับผมทีนี้ทำไมเหรียญนี้ถึงเป็นกระแสแรง มากในขนาดนี้เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตวางนะครับแล้วก็จะค่อยๆอธิบาย นี่ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ เหรียญซ้ายมือเป็นพระเศียรเล็กนะเป็นพระเศียรเล็กปีพุทธศักราช 2542 เนี่ย42 กับ 53 นะครับพระเศียรเล็กแล้วก็พระเศียรใหญ่ ปี 2542 จำนวนการผลิต 1,030,000 เหรียญตีไป 1 ล้านต้นๆนะครับ 1 ล้านเหรียญต้นๆปี 42 นะ แล้วก็ปี 53 ผลิตเกือบ 2 ล้านเหรียญต่างกันเฉลี่ยแล้วเกือบ 1 ล้านเหรียญเกือบ 1 ล้านเหรียญนะครับ แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับในกลุ่มนักสะสมมีการพูดคุยกันนะครับ เหรียญปี 2542 หาง่ายกว่าปี 2553 อีกครั้งนะครับก็คือปี 42 เนี่ยผลิตน้อยกว่าแต่หาเจอได้ง่ายกว่า ปี 53 ปี 53 เนี่ยผลิตเยอะแต่หาเจอได้น้อยด้วยปัจจัยที่มีการพูดคุยกันนะครับก็คือปี 53 อาจจะเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อย ลำดับ 7 แต่ลำดับปี 42 เนี่ยเป็นลำดับที่ 4 นะครับ ก็เลยทำให้คนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเหรียญที่เป็นพระเศียรใหญ่มากเท่าไหร่ นี่ครับผมใครมีในกระปุกออมสินหรือเก็บเอาไว้หรือไม่ยังไม่ได้เช็คลองเช็คดูนะครับปี 53 ไม่ค่อยเจอถ้าเกิดเจอก็ไปเจอปี 42 เสียมากกว่า นี่คือทำให้เหรียญปี 2553 จึงมีราคาสูงใกล้เคียงกับปี 42 และก็สูงกว่าด้วยนะครับเฉลี่ยปัจจุบันนี้สูงกว่าเล่นกันเหรียญหนึ่งก็เฉลี่ยแล้ว 20 บาทถึง 40 บาทลองดูนะครับใครมีครูโด่งก็แนะนำนะครับอย่าขายเด็ดขาด อย่าขายเด็ดขาดมีราคานะครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.